สบายดีจ้า สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีที่บ้านอำมาลากากี ฟ้าลม โพดว่าลม วันนี้มาบ้านอำมาลา มาสู่นางอำมาลาไปงานแจกข้าวเอื้อยตุยตุย ก็เลยมาสู่เอานางก่อนค่ะ เอารถมาสู่เอานาง นางกำลังทำอะไรอยู่นะคะ แต่ก่อนอื่นขอไปดูธรรมชาติก่อนค่ะ ถ้าบ่เขียวงามเลยเนาะ แต่สะออน หลายคนเฮ็ด คือว่าได้แหละ สวนมันสวนใหญ่ ถ้าเราอยู่คนเดียวเราทำเราก็ไม่ไหวนะคะ ผู้ใดอยากมาชมธรรมชาติตอนนี้มาเด้อค่ะ บ้านอำมาลามีครบทุกอย่าง แตงโมกำลังงาม ส่ำสิได้ขาย ยามแตงโมเป็นกระหม่อม บ้านสวนน่าอยู่มาก โอ้ย แตงโมงามคัก แตงโมนี่มันได้เก็บไว มันได้ขายไวนะพี่น้อง ผักก็เยอะแยะเลยครับ ข้าวโพดงามแฮง มีแต่แนวงามๆ กะหล่ำ ป๊าด ตาสะออนเนาะ เพิ่นก็มีสระน้ำใกล้ๆ เพิ่นมีโซลาร์เซลล์พร้อม มันก็เลยสะดวกสบายในการ แตงงาม ใหญ่ไวอีหลีหลอพี่น้อง ป๊าด สะออนข้าวโพดเช่นว่างาม ส่ำสิได้ขายนะคะ ถ้ากินก็คงกินบ่ทันจ้ะ กำลังแต่งตัวจะไปงานแจกข้าว แรกว่าสิมาแต่เมื่อวานนี่ แต่บ่ได้มา โอ้ อากาศก็ดี ธรรมชาติก็สวย ป๊าด สะออนข้าวโพด เป็นตาลมพัดลมแท้เนาะ สะออนต้นข้าวโพดเด้ แจ้นว่างาม เบิ่งนะพี่น้อง พอมันออกหมากมาแล้วก็กินนำบ่ทันนะคะ สุดยอดจริงๆ ไหนจะแตงโม แตงโมเป็นตอนแล้วมันเนาะ แตงขี้ไก่ ออกทุกซอกทุกมุมนะคะ ผักบุ้งก็หลายๆ กินนำก็บ่ทันหรอกค่ะ นี่คือการปลูกขาย บ่เห็นไผอยู่เฮือนจักคน แสดงว่าไปงานพุ้นเบิด แต่พอลล่ามารับอัมมาลาจ้ะ มารับอัมมาลาไป โอ้ย เพิ่นเอาไว้เหง้าละสามสี่ต้นเนาะ ตั้งงามอีหลีหรอ ยังสิเป็นหมาก สุดยอดจริงๆ อ้ายเห็นของหมักเลยเด้อ เก็บไปกินกับตำเมี่ยง ตรงยาวเก็บถั่วแฮไปกับตำเมี่ยงก่อน กลับบ้านไปพอได้ตำเมี่ยง อ้าว คือถูก เอาบ่อยู่ติ นี่ อะไรก็สวยไปหมดนะคะ คนเฮ็ดอ่างน้ำมันคือทุบเนาะ มันเอาน้ำบ่อยู่บ่ ฟักทองก็กำลังสวย โออิชิก็เต็มที่ ผู้ใดได้เฝ้าสวนมื้อนี้ แตงโมกำลังเขียวที่จักหน่อยก็ได้ขายค่ะ สะออนแต่ข้าวโพดนี่มันงามจริงๆ กะหล่ำกำลังงาม อยู่ไฮ่อยู่นามันสะดวกสบายเสียเนาะพี่น้อง ที่ดินหลาย อยากปลูกหยังเฮ็ดหยังก็สะดวก แตงโมอีกสักพักก็จะได้กินนะคะ ธรรมชาติยาม อาจจะคิด มะเขือเทศก็กำลังสวย ต้นมะพร้าว สะออนธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็บรรยากาศดีๆ มะเขือเทศก็เป็นแล้ว จะกรีด เพิ่นเฮ็ดซุมื้อ มันก็งามและบัวระบัดซุมื้อซุเว็น คิดถึงอดีตเถียงหลังนี้ที่เคยซุมแซวกันจังเลย ตอนนี้ว่างเปล่า มารับนางก่อนจั่งไป ขี่รถไปนำกันจ้ะ เดี๋ยวนางขี่รถตากแดด เดี๋ยวนางจะเหนื่อย <laughs> เอารถใหญ่มารับนางแล้วก็มาส่งนาง มันบ่ได้ไกล บ้านติดกัน กำลังสหาอะไรไปปลูกดีว่า เห็นเขาเจ้าปลูก อันนี้เอาใบมันเหน็บก็ขึ้นได้นะ สิเก็บใบมันเมือก็ ไม่ต้องรอต่อไปหรอกนะ เธอเป็นคนที่แสนแรงกว่า เข้าใจ ยังอยู่นะคะ รูปครอบครัว หากเธอคิดว่ายังไม่พอ กับเราแบบนี้ โอ้ย เย็นเนี่ยจะมีแฮง 5 ปีผ่านไปต้นไม้ใหญ่ไวปานหยัง แต่ก่อนนายยังได้มาขนดินขึ้นเฮือนอยู่ ก็จะว่ากลับมากรุงเทพฯ แป๊บเดียว 5 ปีผ่านไปยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น นางกำลังนั่งถอนน้ำชีวิตนางอยู่ แล้วนางก็จะแต่งตัวนะคะ นี่แหละค่ะ ผู้ข้าปลูกไว้เต็มหน้าบ้านข้างบ้านค่ะ คันมันขึ้นหนาแล้วนี่ก็ส่ำสิงามนะคะ เป็นกำแพงไปเลย ขนาดดินหน่อยมันก็ยังแซมกันขึ้นเนาะ มันบ่เปลืองดินบ่เปลืองน้ำเนาะ
ใส่กระถางมันขึ้นเป็นแบบนี้ คันพูดแล้วมันกระจาย
แม่น ก็สิเอาก่ออิฐอ้อมอยู่แล้ว แต่มันบ่กินดินเนาะ น้ำก็โดนๆ หดทีก็ได้ ดินน้อยเบิดกระถาง มีดินน้อยเดียวขึ้นช่อใหญ่ปานนี้ สองข้าง เป็นไม้ฟอกอากาศเด้อีดี เกล็ดมังกร
โอ้ย ต้นอันนั้นเขายังไว้ในห้องนะ ใบเขียวงามเป็นกองปอมนี่
ต้นอีหยัง
นั่น นั่น ข้างอัน
เออ มันไม้ห่มอยู่แล้ว ก็เอิ้นต้นอีหยังวะ กูสิเด็ดใบมันเมืออยู่ เอาใบมันปลูกก็ได้ หรือว่าจะเอาต้นมันปลูกก็ได้ ใส่หน่อมันนะ เอาลำมันปลูกกะติดเด้อเฮ้ย บ่แม่นติ หากเว้นเขาปลูกกัน แต่ใส่กระถางน้อยๆ นะ เขาเจ้าเอาใบมันเสียบๆๆๆ ลงได้ แล้วมันก็ขึ้นได้ กระถางน้อยว่าเขาตั้งเอในโซฟอกโซฟานะ มันเป็นไม้ฮ่มอันนี้นะ มันมีหน่ออยู่บ่คะหญิง บ่ได้มี ตัดลำมันเอาโลด ต้นไม้ มันเป็นแต่ไม้ฮ่มเนาะ บ้านเรายังไม่ค่อยมีร่มเลย ขึ้นเป็นกิมกี่มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางมัน ขอให้รอต่อไปหรอกนะ โอ้ย มีแฮงเนี่ย ถ้ามันลมเย็นเลยเด้ สะออนแต่ต้นหมากมันใหญ่ คันอยู่เฮือนข่อยใหญ่ทุกมุม มันจังสิงาม ข่อยปลูกไว้ทุกมุม 5 ปีแล้วเนาะ เฮือนนี่ ปีที่ 5 แล้ว ต้นไม้ใหญ่ไวขนาด เราอยู่เฮือน 2 ปียังใหญ่นะ เร็วๆ ค่ะ มันจะสายค่ะ หนามชีวิตเยอะจังเลย อ๋อ เพิ่นก็มีดอกเนาะ ลืมสังเกต มันขึ้นแล้วเป็นกีมๆ กันอยู่
จริงแล้วนะคะ เขาเอิ้น เขาเอิ้นอัน ลิ้นมังกร
เออ กับพิษลิ้นมังกร มันเป็นไม้ฟอกอากาศได้ อันแบบใบใหญ่ๆ น่ะก็งามเลย เอฟซีฝากไว้ก็ปลูกไว้อยู่สองกระถาง มันจะเป็นใบใหญ่ๆ ดอก หากบ้านเฮาบ่ค่อยเห็นผู้ใดปลูก <laughs> บ่มีไผอยู่เฮือน ป้าบุญอยู่ผู้เดียวเหรอ เฝ้าสวนเหรอ ลงไปซอยงานพร้อมกันแล้วเนาะ เป็นพี่น้องพ่อน้องทำ อากาศอะบ่เป็นหนาวนะพี่น้อง เย็น เย็นแบบสดชื่น เย็นแบบ มันลมอะเนาะ แต่จริงๆ บ่ได้แม่นบ่ได้หนาว เที่ยงๆ บ่ายๆ ก็ฮ้อน ตกกลางคืนมาก็หนาว ถอดหนามชีวิตออกจากร่างกาย ก่อนจะออกงานต้องถอดหนามชีวิตก่อนนะคะ เดี๋ยวอายผู้บ่าว เขาดังซี เขาดังเจี๊ยบกันไปฮอดแล้วบ่จักอะ อันนี้แวะมารับนางมาราก่อนค่ะ ใครดอกบ้านใกล้ๆ กัน หมู่บ้านติดกันนี่ บ้านผู้ไทย 5 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ไวอีหลี คือจะหากนมาจากกรุงเทพฯ เมื่อกี้นี่ 5 ปีเลย โพดโพ 5 ปีแต่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเรา มีอยู่จ้า มีบ้าน มีรถค่ะ แล้วก็มีอะไรหลายๆ อย่าง มีเงินทำนู่นทำนี่ แล้วก็มีแม่สุดที่รัก เขาบอกเสียงเขาเฮ็ดทางแล้ว เขาไปบ้านไสต่อวะ ไปฮอดบ้านไสมันเฮ็ดให้อันนั้นให้ แล้วมันก็เตยได้ไป เฮ็ดคันสระ พอสิได้ปลูกไปให้มันแล้ว ว่าสิเฮ็ดคันสระอ้อมใหม่นะ เฮ้ย แล้วก็อ้อมฮั้ว แล้วก็แบบว่าเฮาสิได้ปลูก ปลูกต้นไม้ มันจะได้ฮู้ว่าปลูกมุมใดเป็นมุมใด แล้วเฮาเฮ็ดฮั้วแล้วแหละนะ ตอนนี้คันปลูกบัด ปลูกบางมุมบัดยังต่ำ บัดเอาดินลงมันจะได้รื้ออีก
มันบ่ฮู้ระยะ
แม่น มันบ่ฮู้ระยะ บัดเฮาเฮ็ดถมคันสระใหม่แล้ว เฮ็ดฮั้วแล้ว มันก็สิฮู้ว่าปลูกต้นนี้ปลูกมุมใดจั่งสิงาม ต้นนี้ปลูกมุมใดจั่งสิงามมันนะ แดดค่ะแดด ทั้งแดดทั้งลม แล้วง่ายบ่คะ มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ หนามชีวิตน่ะ มันขึ้นไวเลย บ่ได้กินฮอร์โมนอะ กินฮอร์โมนบ่ได้ขึ้นได้
บ้ามึง
แสดงบ่ได้กินเลยครับ รอนางอยู่นะคะ เจอกันที่บ้านตุยตุยนะคะ อาจจะครบทีม บ่าวเอื้อ เจซี บ่าวแหละ ไปเฮือนใน เฮือนใน แต่เอาไปส่งสการนะ โอเคครับพี่น้องค่ะ นั่งรอนางถอดหนามชีวิตก่อนค่ะ ลมก็ลม ลมโพ ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะจ้า สวัสดีนะคะ ถอดหนามชีวิต ชุดนางไปงานสีขาวกระโปรงเขียว